สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาทำเปลวไฟด้วย After Effect Turbulent Displace ในโปรแกรม After Effect กันนะครับ จะมีวิธีการทำยังไงไปดูกันเลย โอเคครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาเรามาทำพื้นที่ทำงานกันเลย โดยการกดคลิกขวานะครับ แล้วก็ New Composition นะครับ แล้วเราก็ตั้งค่าโปรเจกต์กันเลย ผมจะตั้งเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ เป็น Sequence Pixel นี่นะครับ Frame Rate ผมจะ หกสิบ เฟรม อันนี้ Resolution จะเป็นการปรับความละเอียดนะครับ ในการดู Preview ดูวิดีโอของเรานะครับ เราเอาแบบนี้ไว้ก่อน เอา Full เดี๋ยวเครื่องไม่ไหวนะครับ เครื่องไม่ค่อยแรง แล้วก็จะใช้เวลาทำอยู่ สิบ วิกันผมเอาเอาแค่ สิบ วินะครับ ครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดโอเคเลย ก็จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าเราลืมเปลี่ยนชื่อ composition มันแล้วก็มาเปลี่ยนนี่ได้ครับ กดคลิกขวาแล้วก็ composition setting ครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้เลย เสร็จแล้วก็กดโอเค เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ถ้าเราทำไปแล้ว ถ้าแบบโปรเจกต์หน้าต่างแบบว่าขนาดอะไรเงี้ยเขาแก้ไขได้หมด ครับ เมื่อเราได้หน้าต่าง Compose ขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเอาไฟล์ที่ผมวาดไปแล้วนะครับ ไฟล์ที่ผมวาดไปแล้วก็จะมีนี่นะครับ ผมจะแยก layer ไว้เป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ สองไฟล์ ไฟล์แรกก็จะเป็นไฟล์ขอนไม้นะครับ แล้วก็จะเป็นไฟล์รูปไฟนะครับ โอเค เราก็เอาสองไฟล์ลงมาเลย ลากลงมาวางอย่างนี้เลยนะครับ เอ๊บ มันได้มาแล้ว เราก็ลากลงมาไว้ในกรอบไอ้ composition ที่เป็นชื่อไฟนะครับ นี่แล้วก็มาปรับขนาดมันนะครับ ไอ้กองไฟผมจะเอาสัก สามสิบ แล้วกันครับ ก็มาลดขนาดตรงนี้นะครับ สเกล ลดสเกลตรงนี้เลย ก็ปรับ position นะครับ ขยับมันไว้ไว้ด้านล่าง แล้วก็กองไฟก็ขยับมันไปไว้ข้างบนนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะเอา layer ไฟไปไว้ข้างบนสุดนะครับ มันจะได้ทับไอ้ตัว ขอนไม้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ พระเอกของเราแน่นอนครับ เข้าไปที่ After Effects Preset นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Turbulent นะครับ T U R B นะนี่ครับ เป็นเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากมาใส่เลย ลากมาใส่เอฟเฟกต์ไฟเลยครับ เอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ คลิกค้างแล้วก็กดลากมาเลยครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์ มันก็จะขึ้นหน้าต่าง Effect Control ตรงนี้นะครับ หาคำว่าหน้าต่าง Effect Control นะครับ นี่ก็จะขึ้น Effect Turbulent Displace มานะครับ Turbulent ก็เหมือนกับทำให้มันแปรก็เหมือนกับทำให้มันปั่นป่วนนะครับทำให้มันเคลื่อนไหวครับ ตัวนี้ก็เหมือน Displace Displacement ก็จะเป็นเหมือนกับ การปรับว่าจะให้มัน ปั่นป่วนแบบไหน ปั่นป่วนแบบ นูนแบบบิด อันนี้แบบ บิดนะครับ แบบบิดแบบนูน แล้วก็แบบปั่นป่วนแบบ smooth แบบนูนขึ้นนะครับ เป็นนูนสูงนูนต่ำอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน เหมือนบิดนะครับ แบบเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาด จำนวนนะครับ ความละเอียดอะไรครับ ยิ่งปรับมากมันก็จะยิ่งบิดมาก ยิ่งสั่นมากนะครับ ไอ้ตัวนี้ ไอ้ไซส์นี้ก็จะเหมือนกันครับ มัน ปรับเล็กมันก็ขนาดมันก็จะเล็กนะครับ ยิ่ง เพิ่มไปขนาดมันก็จะใหญ่นะครับ เราลองมาปรับดู นะฮะ เห็นไหมครับ สังเกต อันเนี้ยความละเอียด ยิ่งเราปรับเยอะมันก็จะยิ่งแตกไปเยอะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัว mark นะครับ mark ว่ามันจะให้มันแบบ วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ไอ้คลื่นคลื่นตัวนี้ให้มันวิ่งไปซ้ายหรือวิ่งไปขวา เราจะมา mark ตัวนี้นะครับ เป็นองศาการเคลื่อนที่นะครับ ครับนี้ก็ลองไปปรับเล่นเพื่อนๆลองไปปรับเล่นกันดูนะครับ นี่นะครับไอ้ตัวนี้ครับเราก็มาติ๊กไอ้ตัวนี้นะครับ offset นี่นะครับ เป็นรูปนาฬิกาข้างหน้า หรือว่าจะมาติ๊กตรงนี้ก็ได้ครับ ไอ้ตัวเอฟเฟกข้างล่าง layer ไอ้ตัวกองไฟนะครับไอ้ตัวไฟ ติ๊กเข้าไปที่เอฟเฟกนะครับ แล้วก็กด offset หน้านาฬิกา แต่เราต้องเลื่อนไอ้ขีด cursor นี่มาไว้ นาทีแรกเลยนะครับเนี่ยมันจะขึ้นเม็ดมะยมอย่างนี้นะครับ ขึ้นเม็ดมะยม แล้วก็จะสังเกตจะเห็นไอ้จุดตัวนี้ฮะ มันจะเป็นการ mark ว่าให้คลื่นมันค่อยๆวิ่งขึ้นไปครับ เป็นการขยับคลื่นมัน แต่จะให้คลื่นมันหมุนนี้ก็ได้ครับ ไปซ้ายขวาก็ได้ แล้วแต่เราจะ mark ครับ แต่ไอตัวเปลวไฟนี้ผมจะให้มันวิ่งขึ้นนะครับ เลยต้องมา mark จุดไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เลื่อนไปสักประมาณ สิบ วิแล้วกันครับ แล้วก็ดันขึ้นไปครับ ไปสุดเลย โอเคครับ มาลองปรับดูแล้ว เราก็มาลองเล่นดูครับ นี่ก็จะได้ไฟประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองปรับดูนะครับ ชอบแบบไหน อยากให้ไฟมันพลิ้ว อยากให้มันเป็นยังไงนะครับ หรือว่าเราจะลองเอา Adapt ใช้ไปปรับเป็นอย่างอื่น ทำเป็นออร่าตัวไฟตัวอะไรออกมาจากตัวการ์ตูนของเราก็ได้นะครับ ลองไปปรับเล่นดูนะครับ ไปเอฟเฟกต์ตัวนี้ครับ Turbulent Displace นะครับ โอเค ผมพอใจแล้วผมก็จะ Export เลยนะครับ Export ไว้ใช้ ขั้นตอนการ Export ของผมนะครับ ก็จะกดคีย์ลัดนะครับ Control ค้างไว้แล้วก็กด M นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างมาให้เรา Export นะครับ ส่วนมากผมจะ Export เป็นไฟล์ เอ วี ไอ นะครับ เอ วี ไอ แล้วก็มาตรงนี้ อาร์ จี บี บวก Alpha นะครับ มันจะเป็นเซฟแบบโปร่งแสงนะครับ เหมือนไฟล์ พี เอ็น จี อะครับ เวลาเราไปลงในวิดีโอหรือไปอะไร มันก็จะเป็นไฟล์โปร่งแสงให้ มันก็จะเห็นแค่ตัวไฟเรานะครับ ก็กดโอเคครับ แล้วก็เลือกที่อยู่เลยครับ ที่อยู่ของไฟล์นะครับ แล้วก็กด Save แล้วก็กด Export เลย โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับโปรแกรม After Effects นะครับ กับการใช้ Effect Turbulence นะครับ กับการทำเปลวไฟนะครับ หากเพื่อนๆสนใจหรือว่าอยากจะให้ทำเอฟเฟกต์ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมเอามาแยกทำให้ทีละตัวเลยนะครับ จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง PHUKAN Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ